สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับ Aoywa อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านติดเกาะทะเลเผาสาขาสองที่สมุทรปราการ ถนนเทพารักษ์นะ ควันหอยๆด้วย อ่า อ๋อร้อนร้อน อ่ะ <laughs> อ๋อ ต่างต่าง อยู่แบบนี้แบบนี้ โอ้ อืม โอ้ครับ นี่ ปู แต่ว่าเป็นปูดาวนะอันนี้เป็นปูดาว
นี่จะปูดาวปูดาวปูแรงเรียง
เป็นจะปูดาว นี่ แล้วก็นี่หอยเชลล์หอยแมงภู่หอยหวาน แบบนี้ นี่กำลังเดือดปุบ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  นี่ทุกคนดูนี่ดูนี่ อ๋อกุ้งตัวใหญ่มาก ดูแบบ ดี ดีใหญ่มาก ตัวใหญ่มากแล้วก็ร้านนี้เขามีกั้งด้วยนะนี่มีกั้งกั้งกั้งด้วยนี่น่าจะสุกแล้ว ร้านนี้ราคาเท่าไหร่นะสี่ร้อยเท่าไหร่นะ
ห้าสิบเก้า
สี่ร้อยห้าสิบเก้าบาทก็มีปูมีกุ้งแบบสดๆเลยนะอันนี้ไปตักมาแบบสดๆนี่ดูหอยเชลล์เรายังไม่ได้ย่างเลย ช่วย ว้าวยังไม่ได้ย่างเลย หอยแฝกหอยแฝก <laughs> เออ
แบบ อันนี้สุกแล้วใช่ไหมเนี่ย
อันนี้สุกแล้ว มันย่างได้นิดเดียว <laughs> เราก็เลยแอบแอบย่างกับกั้งเมื่อกี้นี่ นี่ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะ ก่อนอื่นเราก็ต้องชิมกุ้งพระเอกของงาน อืม โอ้ โอ้ร้อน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 
ระวังนะ
อืม เราก็ตัดอันนี้ออกไป
จริงๆเห็นเขาตัดอันนั้นออกก่อนค่อยย่าง
ใช่ไหม ไม่เป็นไรเราย่างก่อนค่อยตัด อืม อร่อยอร่อย ดูแบบโอ้ย มันกุ้งเยิ้มๆอืม อืม หอมกลิ่นเตาถ่านแบบว่า หอมมากๆ อุ้ย ดูแบบ
แล้วมีอะไรบ้างนะอยู่นี่
เขามี หลายอย่างเลย แต่ว่าที่เด็ดๆก็น่าจะเป็นกั้งนี่แหละ อันนี้กั้งเราต้องไปขอให้พนักงานเขาใส่จานให้นะ เขาไม่ให้ตักเอง เพราะว่าเหมือนมันเป็นสินค้าที่ หายากหรือเปล่า เออ นะ น่าจะใช่
กว่าจะได้
กว่าจะได้มา
ถ้าใครอยากดูติดตามได้ที่ไหนครับ
อ๋อ ถ้าใครอยากดูก็ติดตามได้ที่ YouTube อืม ดูน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม เขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดแดงแล้วก็ซีฟู้ดเขียว นี่เราลองซีฟู้ดแดง
เป็นไง
อืม มันกินไม่หมดว่า
<laughs> เอาตัวอย่าง
มันเข้าปากไม่ได้มันตัวใหญ่ อืม
ไหนดูหมึกหมึกมันเป็นหมึกตัวใหญ่แต่ว่า
มันเป็นหมึกตัวแบบนี้แล้วเขาก็มาผัด
มีหลายคนมารีวิวอยู่นะ <laughs> เรากินข้อนี้แค่พอ
ชิ้นเดียวพอใช่ไหมเนี่ย อืม ได้อยู่ ลองของน้ำจิ้มซีฟู้ดเขียว อืมเปรี้ยว แต่นี่จะออกเปรี้ยวมากกว่า แต่ชอบอันนี้
มันมีกี่น้ำจิ้มนะ
มันมีกี่อันอะ
มีประมาณสามอ่ะ แต่ว่าเรามาแค่สอง
ใช่ไหม เรียบร้อยแล้วนะทุกคน นี่คือหอยเชลล์ หอยเชลล์ แล้วก็น้ำจิ้ม อันนี้น้ำจิ้มเดียวกันนะ
คนละถ้วย
อืม อืม จะรีบไปไหน อืม เขาให้ทิชชู่แบบนี้มา เราก็ต้องใช้แบบนี้ อืม รู้สึกว่าของสดทุกอย่างเลยนะ อืม จิ้ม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  อ่า
เป็นไง อันนี้คือหอย
อืมหอยแมงภู่
เขาเรียกหอยคอนแลนหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
นะ
อืม เดี๋ยวมันร้อน
อันนี้ อ่ากำจัดเวลาเฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนี้เขากินไม่จำกัดเวลา
กำหนดเวลาไม่จำกัดเวลา
ใช่ไม่กำหนดไม่กำหนด เออน้ำมูก
ร้านเปิดบ่ายสาม
เปิดบ่ายสามถึงสามทุ่ม อืม อืมได้อยู่ อืม ร้อน เราจะมาชิมหอยหวานกัน
กรอบไหมล่ะนั่น
อืม โอ้ดูจากควันแบบ ควันควัน
หอยหอย
ร้อนแน่นอน ร้อนแน่นอน เออปูเราก็จะสุกแล้ว เดี๋ยวเราหาอะไรใส่ปูไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะกรอบ อ่า ว้าว
อย่าลืมใครดูก็อย่าลืมกดติดตามให้หน่อย
ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ออยด้วยนะ อู้ หรือว่าใครมีร้านเด็ดก็บอกออยด้วยนะ
แล้ว
เดี๋ยวออยจะได้ไป
คอมเมนต์ได้นะ
ไปกิน <laughs> ใช่ไหม
แต่ต้องขออยู่ในกรุงเทพนะช่วงนี้
ใช่ไหมใช่ไหม <laughs> ช่วงนี้ไปไหนมาไหนไม่ได้
ไปไหนมาไหนไม่ได้ แต่เรามาถึงสมุทรปราการเลย
ใช่ นี่ น่าจะหายร้อนแล้วแหละ โอเค
กินไปด้วยเลย
โอ้ กระจิ้ม อืม
หวานไหม
กรุบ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  โอ้ยอร่อยมาก แต่ว่าอันนี้ยังร้อนอยู่เลย
น้ำน้ำมีอะไรบ้างตอนจะกด
น้ำเขาจะมีมีโค้กมีเป๊ปซี่ มีน้ำแดงน้ำเขียวน้ำส้ม
พวกน้ำอัดลม
น้ำอัดลมใช่ทั่วไป
มีเบียร์ไหม
ก็มีแล้วก็มีน้ำเก๊กฮวยด้วยนะ
เราเดินทางมาหลาย อี พี แล้วนะครับเนี่ย
นี่เดี๋ยวเราขอ ขอโชว์วิธีแกะกั้งฉบับออยเอง อันดับแรกเราก็ต้องหักคอ โอ้ หักคอเสร็จแล้วเราก็ต้องตัก เราต้องตักตรงตรงนี้มันนะ มันจะมีให้สอดเข้าไปเราก็ตักเลย เราก็ตัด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  แล้วก็เปิดออกมา ชวบนี่ วิธีแกะกั้งฉบับออยเอง โอ้ โอ้นี่แค่นี้เราก็ได้กินกั้งแล้วเห็นไหม ไม่เห็นจะแกะยากเลย แล้วเราก็จิ้มน้ำจิ้มเข้าไปแล้วเราก็กิน อืม อร่อย อร่อย โอเคขอตัวไปกินแล้วนะทุกคนแต่ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ออยด้วยนะ อืม บ๊ายบาย